เริ่มกันที่จองโด ตอนนี้เขากำลังเดินทางกลับบ้านนะครับ หลังคว้าแชมป์โลกการต่อสู้ ดับเบิลยู เอฟ เอฟ มาได้อย่างงดงาม ซึ่งในตอนนี้แม่และน้องสาวได้โทรมาตาม เพราะพวกเขาอยากฉลองให้เร็วๆ แต่พอจองโดกลับมาถึงบ้าน สิ่งที่เขาได้เจอคือ ความเงียบสนิท และในระหว่างนั้นไม่นาน จองโดเห็นว่าฝ่ามือตัวเองมีรอยเลือด เห็นอย่างนี้เขาเริ่มใจสั่นละครับ เขาจึงเดินดูไปเรื่อยๆและเห็นว่าน้องสาวและคุณแม่นอนจมกองเลือดอยู่ ระหว่างนั้นคนร้ายที่จอบอยู่จึงเข้ามากะจะฆ่าจองโด แต่ด้วยทักษะการต่อสู้ที่โคตรจะเก่ง จองโดก็สามารถจัดการแล้วลงมือสะบั้นหน้าฆ่าไอ้เวรพวกนี้ด้วยความโกรธ แต่ทว่าในท้ายที่สุดจองโดก็โดนศาลตัดสินจำคุกในข้อหาฆ่าคน แต่เขาก็ยื่นฟ้องในสิ่งที่คนร้ายทำด้วยนะครับ ซึ่งต้องรอศาลพิจารณาต่อไป แน่นอนเรื่องนี้เป็นข่าวที่ดังมาก และมันก็เป็นจุดสนใจของพวกนักเรียนหัวกรวย เพราะพวกนี้คิดว่ากำปั้นคือที่สุด แต่หนึ่งในคนที่ไม่สนใจอะไรแบบนี้คืออูซอน เพราะเขาคนนี้เป็นคนที่อ่อนแอเลยชอบทำตัวเงียบๆ เขาจึงหันหน้ามาเอาดีในด้านการเรียนระหว่างนั้นครูพาเด็กใหม่มาแนะนำตัวเขาชื่อแพซอก แพซอกย้ายมาจากโรงเรียนกีฬา เห็นว่าถนัดเรื่องซกมวย แถมเคยได้แชมป์ด้วย แน่นอนมีเพื่อนใหม่ที่เก่งแบบนี้ทุกคนดีใจนะครับ แต่ทว่าไอ้เวรตะไลนี่นิสัยโคตรๆแถมมาวันแรกมันก็หาเรื่องหัวโจกในห้อง เพราะว่ามันอยากคุมห้องนี้ด้วยตัวเอง และที่ซวยกว่านั้นคือมันดันรู้จักอูซอนนะครับ เพราะเคยเรียนที่เดียวกันฝั่งอูซอนที่รู้ว่าไอ้นี่เป็นคนยังไง จึงเอาแต่นั่งเงียบไม่กล้าสบตา ไอ้แพ้ที่ได้ใจก็เลยกำคออูซอนเหมือนที่เคยทำ ไม่เจอกันตั้งนาน อย่าเอาแต่หลบตาสิไอ้สวะ ทางด้านเพื่อนสาวทนไม่ไหวจึงเข้ามาห้าม และนั่นจึงทำให้เธอโดนตบหน้า บอกเลยไอ้เวรนี่ไม่สนอะไรนะ ต่อให้เป็นผู้หญิงมันก็จะตี เพราะมันสุดๆฝั่งอูซอนไม่อยากให้เพื่อนมาซวยแทนเลยเข้ามาห้าม และนั่นจึงทำให้เขาถูกไอ้เวรนี่ฟาดหัวไม่ยั้ง แถมโดนเสยหน้าไปหนึ่งที ทางด้านอูซอนทนไม่ไหวก็เลยหยิบปากกาขึ้นมาป้องกันตัว ฝั่งไอ้แพรเห็นแบบนี้มันไม่กลัวนะครับ เพราะมันรู้ดีว่าอูซอนปอดแหกแค่ไหน ถ้ามึงกล้ามึงเสียบเลยไอ้ตุ๊ด จะเสียบที่คอกูหรือตากูก็ได้ เอาสิท้าทายแบบนี้อูซอนก็เลยจัดให้นะครับ และนั่นจึงทำให้แพซอกลงไปดิ้นพลานเพราะมันเบ้าตาแตก ถึงแม้เรื่องนี้หลายคนอาจสะใจ แต่ว่าในท้ายที่สุด อูซอนก็โดนจับและถูกตัดสินว่าเขาทำเกินกว่าเหตุเหมือนพยายามฆ่า และนี่จึงทำให้เขาถูกส่งเข้าสู่เรือนจำ และในระหว่างทางอูซอนก็โดนแย่งที่นะครับ เพราะว่าหมอนี่บอกกล้านั่งข้างจองโด ฝั่งอูซอนไม่คิดอะไรมากเลยขอนั่งด้วย เพราะเขาไม่รู้นะว่าจองโดเป็นใคร และเมื่อมาถึงเรือนจำไอ้คนแย่งที่ที่ชื่อซามินเลยเข้ามาคุยด้วยซึ่งเขาก็ถามนะว่าตอนที่อยู่บนรถนะไม่ได้ทำให้ลำบากใจใช่ไหมฝั่งอูซอนก็ไม่ว่าอะไรนะครับทุกอย่างดูปกติ ต่อมาทั้งสองที่อยู่กลุ่มเดียวกันจึงเข้ามาในห้องฝั่งพี่คันที่เป็นหัวหน้าตอนนี้เลยให้พวกเขาแนะนำตัวซึ่งเรื่องของซามินไม่น่ากลัวนะครับเขาถูกจับพ่อลักขโมยทางด้านพี่คันที่รู้ก็เซ็งแหละครับที่จู่ๆมีไก่อ่อนสองตัวเข้ามาในแก๊งจากนั้นพี่แกก็เล่าให้ฟังนะว่าหัวหน้าแต่ละแก๊งเป็นใครและอะไรห้ามทำคนแรกคือลีวอนเขาคนนี้คุมแผนกช่างไม้ในหัวหมอนี่ไม่มีอะไรนอกจากความรุนแรงและมันเป็นหัวหน้าได้เพราะใช้แต่กำปั้นคนที่สองคือฮันซองไอ้เวนนี่คุมแผนกของกินและของใช้เห็นตัวเล็กแบบนี้อย่าคิดว่าเขาอ่อนนะครับเพราะว่าตีนหมอนี่เร็วมากส่วนคนที่สามคือพี่จองพี่จองอยู่แก๊งเดียวกันนะครับและถ้าตามลำดับเขาอยู่เหนือสองคนนี้แต่ที่เขาไม่อยู่ตอนนี้เพราะว่าเขาโดนไอ้สองตัวนี้รวมหัววางแผนทำเป็นว่าพี่จองใช้กำลังมาแย่งบุหรี่แกเลยโดนจับแยกครั้งเดียวและนี่คงเป็นการครั้งเดียวที่นานที่สุดเลยก็ว่าได้เพราะเขาโดนเล่นขี้โกงบ่อยมากและคนสุดท้ายที่อยู่เหนือทุกคนในที่นี้คือจองโดพวกนายคงรู้ดีใช่ไหมว่าเขาเป็นถึงแชมป์โลกต่อให้หัวหน้าสามคนร่วมมือกันก็สู้เขาไม่ได้เพราะในนี้เขาวัดกันด้วยกำปั้นกำปั้นคือที่สุดระหว่างนั้นฮันซองสั่งให้คันส่งเด็กมาเตะบอลสองคนนะครับเพราะว่าตอนนี้ลูกน้องบาดเจ็บคนไม่พอในเมื่อไม่กล้าหืออือพี่คันเลยส่งเด็กใหม่สองคนไปเล่นฝั่งอูซอนที่ไม่เคยเตะบอลก็เอาแต่ยืนนิ่งแหละครับฮันซองเลยเข้ามาพูดว่าจะยืนทำซากอะไรวะแค่เตะบอลวิ่งไล่วิ่งเตะไปเถอะหน้าพูดแบบนี้อูซอนเลยจัดให้นะครับและในจังหวะชุลมุนวุ่นวายเขาก็เลยง้างขาแล้วเตะเข้าเป้าลีวันอย่างแรงเตะพลาดแบบนี้ก็ซวยสิครับลีวันเลยลากคออูซอนกะว่าจะมากระทืบและนี่จึงทำให้อูซอนนึกถึงเรื่องที่เขาโดนไอ้แพรทำมาก่อนแต่ทว่าตอนนั้นจู่ๆจองโดเดินผ่านมาพอดีแน่นอนระดับจองโดไอ้ลีวันยังกลัวนะครับอูซอนเห็นแบบนี้ก็เลยรีบวิ่งมาขอให้จองโดช่วยฝั่งลีวอนเลยพูดขึ้นมาว่าอย่ามายุ่งดีกว่านะพอดีฉันมีเรื่องต้องคุยกับหมอนั่นส่งมันมาและไสหัวไปซะจองโดก็เลยพูดว่าฉันไม่รู้นะว่าพวกแกมีเรื่องอะไรกันแต่ในเมื่อเขาขอให้ฉันช่วยฉันก็จะพาไป ไปเถอะทำแบบนี้ลีวอนของขึ้นสิครับมันกล่าวว่าจะเข้าไปต่อยแต่ก็โดนจองโดตบหน้าสั่นหน้าสั่นขนาดนี้ก็ยังไม่ยอมนะครับจองโดก็เลยแจกหมัดธรรมดาให้กินหนึ่งที โดนสอยร่วงเป็นมะม่วงแบบนี้มันแค้นมากนะครับแต่มันไม่ได้แค้นจองโดนะมันแค้นที่ไม่ได้อัดหน้าอูซอนฝั่งอูซอนเห็นสายตาก็รู้สึกเสียวสันหลังวาบล่ะครับและในตอนนั้นจู่ๆมีคนมาขอเยี่ยมซึ่งคนนั้นคือไอ้แพรสาเหตุที่แพรมาหาเพราะมันอยากมาบอกว่าตอนนี้ฉันชกมวยไม่ได้แล้วและก็ไม่ได้ไปโรงเรียนด้วย มองหน้าฉันสิทั้งที่ฉันเป็นแบบนี้แต่ทำไมแก แกยังทำสีหน้าแบบนี้อยู่ได้ ก็คือมันมาที่นี่เพื่อมาโทษอูซอนนะครับแถมมันยังขู่ด้วยนะว่าถ้าอูซอนพ้นโทษเมื่อไหร่มันจะตามล่าและทรมานอูซอนให้ถึงที่สุดทางด้านอูซอนไม่รู้จะพูดอะไรก็เอาแต่ขอโทษจริงอยู่ที่ว่าสิ่งที่อูซอนทำมันอาจจะแรงไปหน่อยแต่ไอ้เวรแพซอกมันก็ไม่ดูตัวเองนะว่าที่ผ่านมามันทำอะไรอูซอนไว้บ้างจนทำให้อูซอนเคยคิดที่จะฆ่าตายก็อย่างว่าแล้วคนมัน ต่อให้ทำเรื่องเลวร้ายใส่คนอื่นก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองผิดพอเป็นแบบนี้อูซอนเริ่มคิดมากล่ะครับงานนี้ศึกในก็มีศึกนอกก็รออยู่และเขาไม่รู้จะทำยังไงแต่ว่าในตอนที่เข้าเรียนอูซอนดันเห็นว่าจองโดกำลังวิ่งพอดีเห็นแบบนี้อูซอนเลยตัดสินใจมาหาจองโดเพราะเขาอยากให้จองโดช่วยฝึกวิชาให้ฝั่งจองโดเลยถามนะว่าแล้วยังไงฝึกไปแล้วนายจะใช้มันทำอะไรเอาไปรังแกคนอื่นหรือไปต่อยกับไอ้อ้วนนั่นทางด้านอูซอนจึงเล่าความในใจให้ฟังนะว่าเขาแค่อยากใช้ชีวิตอย่างปกติสุขเพราะที่ผ่านมาเขาเอาแต่วิ่งหนีทำได้แต่ก้มหัวแล้วเกิดคำถามในใจว่าเขาทำผิดอะไรถึงโดนแบบนี้ผมนะไม่อยากหลบซ่อนอีกต่อไปแล้วขอร้องล่ะครับทางฝั่งจองโดที่เข้าใจความรู้สึกเลยพูดว่าฉันจะฝึกให้นายก็ได้แต่ว่าภายในสี่สิบนาทีนายต้องวิ่งให้ได้ร้อยรอบถ้านายทำได้ฉันจะฝึกให้โอเค หลังจากเริ่มวิ่งอูซอนก็ใส่เต็มที่นะครับแต่ด้วยความที่เขาไม่เคยออกกำลังกายจึงทำให้เขาเหนื่อยง่ายเป็นพิเศษถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นเขาก็ไม่ยอมแพ้นะครับเพราะความเจ็บปวดที่เขาเคยโดนเขาไม่อยากเจอมันอีกต่อจากนี้เขาต้องแข็งแกร่งและเผชิญหน้ากับความกลัวให้ได้แต่ทว่าในท้ายที่สุดอูซอนเริ่มหมดแรงและสลบในทันที หลังจากเห็นความมุ่งมั่นของอูซอนจองโดเลยมาหาพัสดีเพราะมีเรื่องอยากให้ช่วยซึ่งเรื่องที่ว่าคือเขาขอให้ย้ายอูซอนมาอยู่ห้องเดียวกันทางฝั่งอูซอนที่ย้ายมาก็งงนะครับเขาทั้งงงทั้งดีใจที่จองโดยอมฝึกให้และแน่นอนว่าการฝึกของจองโดมันไม่ง่ายพอมาถึงเขาก็ลองทดสอบสมรรถภาพร่างกายของอูซอนบอกเลยว่าเป็นตะเมื่อยคัก จากนั้นจองโดเริ่มฝึกทุกอย่างให้อูซอนไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการออกกำลังกายรวมไปถึงการชกมวยอย่างที่บอกว่าการฝึกซ้อมมันไม่ง่ายแต่ด้วยความมุ่งมั่นของอูซอนเขาก็สามารถพัฒนาตนเองแถมเก่งขึ้นมากกว่าเดิม ตัดมาที่ไอ้แพรตอนนี้มันเดินขวางทางชาวบ้านไปเรื่อยนะครับจนกระทั่งมันไปมีเรื่องกับพวกมาเฟียทางด้านหัวหน้ามาเฟียที่เห็นว่าหมอนี่มีฝีมือเลยเข้ามาห้ามและเขาก็ชวนให้มาทำงานด้วยกันพอเห็นว่ามีฝีมือทางฝั่งไอ้แพรก็ปฏิเสธนะครับพอหมอนี่ไม่อยากเป็นขี้ข้าใครหัวหน้ามาเฟียก็เลยพูดขึ้นว่าตาขวาของแกมองไม่เห็นไม่ใช่เหรอ เอางี้ไหมล่ะฉันจะนับหนึ่งถึงสามแล้วตบหน้าแกถ้าแกหลบหรือต่อยฉันได้ฉันจะรักษาเบ้าตาให้ฟรีๆเลยท้าทายแบบนี้ไอ้แพรมันเล่นด้วยนะครับแต่ด้วยทักษะที่อ่อนด้อยมันก็ไม่สามารถเอาชนะหัวหน้าได้ถึงแม้มันจะแพ้หัวหน้าก็ยังชวนให้มาทำงานด้วยกันซึ่งไอ้แพรรับข้อเสนอทันที ตัดมาที่ซามินตอนนี้เขาเข้ามาคุยกับอูซอนนะครับหลังไม่ได้เจอกันนานและพอคุยไปคุยมาอูซอนเพิ่งรู้ว่าอีกไม่นานจองโดจะได้ไปจากที่นี่พออายุถึงยี่สิบสามปีจะต้องย้ายไปเรือนจำผู้ใหญ่นายรู้เรื่องไหมเนี่ยทางด้านอูซอนที่รู้เขาตกใจมากนะครับและก่อนจะไปซามินชวนให้อูซอนมาเล่นด้วยแต่อูซอนดันปฏิเสธเพราะเขาต้องไปฝึกซึ่งซามินไม่ว่าอะไรจากนั้นอูซอนมาถามจองโดในเรื่องที่เขาจะไปฝั่งจองโดก็ไม่คิดจะปิดบังนะครับเขากล่าวว่าจะบอกเมื่อถึงเวลาในเมื่อนายรู้แล้วควรตั้งใจฝึกให้ดีนะเพราะฉันมีเวลาเหลือไม่นานระหว่างนั้นอูซอนเห็นว่าซามินมาจอบดูแต่ทว่าเขาก็โดนลูกน้องลีวันมาลากคอไปสาเหตุที่โดนลากเพราะพวกมันไม่พอใจที่ซามินทำตามคำสั่งไม่ได้ก็คือลีวานมันอยากกระทืบอูซอนนะครับมันเลยส่งลูกน้องให้มาขู่ซามินพาอูซอนมาแน่นอนว่าซามินไม่อยากทำและนั่นจึงทำให้เขาโดนกระทืบระหว่างนั้นอูซอนก็เข้ามาห้ามและด้วยทักษะการต่อสู้ที่เก่งขึ้นเขาก็สามารถตะบันหน้าพวกนี้ได้อย่างง่ายดายในเมื่อทีมแรกไม่ได้เรื่องลีวานเลยส่งนักโทษอีกทีมมาแถมมันขู่ด้วยนะว่าถ้าพวกแกสองคนพาอูซอนมาไม่ได้ฉันจะเอานมน้าให้กินเข้าใจนะโดนขู่แบบนี้มันทำให้กลัวนะครับทั้งสองเลยมาขอคุยกับอูซอนพออูซอนรู้เรื่องก็เลยยอมมาซึ่งเขาก็ได้ขอโทษลีวอนในสิ่งที่เกิดขึ้นและขอโทษที่ไปทำร้ายลูกน้องก็คนของนายมาทำร้ายเพื่อนฉันก่อนทางด้านลีวอนได้ใจก็เลยตบหัวอูซอนซึ่งดอกนี้อูซอนไม่ว่าอะไรเข้าใจได้แต่พอเห็นว่าหมอนี่เริ่มก้าวเล่าก็เลยตบหน้าคืนหนึ่งทีโดนตบหน้าสั่นแบบนี้ของขึ้นสิครับและนั่นจึงทำให้พวกเขาเริ่มใส่นัวงัดวิชามาสู้กันแต่ว่าฝั่งที่ได้เปรียบคือลีวอนสาเหตุได้เปรียบพ่อหมอนี่ตัวใหญ่และแน่นกว่าแต่ถึงอย่างนั้นอูซอนก็ไม่ยอมแพ้ต่อให้เขาจะล้มกี่ครั้งเขาก็ลุกขึ้นมาสู้ซึ่งคราวนี้เขางัดเอาอวัยวะที่แข็งที่สุดมาใช้นั่นคือศีรษะบอกเลยว่าเจอหัวหม่งเข้าไปลีวอนถึงกับเซนะครับอูซอนที่ได้โอกาสก็เลยถวายหมัดรัวๆให้กินแต่ทว่าจองโดเข้ามาห้ามพอดี สาเหตุที่ห้ามไม่ใช่อะไรนะครับเขาแค่ไม่อยากให้อูซอนถลำลึกไปมากกว่านี้ ตัดมาที่ไอ้แพรหลังจากเข้าแก๊งมาเฟียมันก็ไล่ตีคนไปเรื่อยตามคำสั่งซึ่งมันทำผลงานออกมาได้ดีซะด้วยส่วนทางด้านอูซอนตอนนี้เขากำลังฝึกซ้อมเหมือนที่เคยนะครับแต่ทว่านี่เป็นการฝึกครั้งสุดท้ายเพราะว่าวันนี้จองโดต้องไปจากที่นี่และก่อนจะไปจองโดชื่นชมอูซอนด้วยนะว่าเขาอดทนได้เก่งมากจากคนที่ไม่มีทักษะอะไรเลยแต่ทำได้ขนาดนี้ถือว่าเกินคาด นายรู้จักฉลามใช่ไหมเพราะฉลามไม่มีครีบมันเลยขยับตัวตลอดเวลา นายก็ด้วยอย่าหยุดพัฒนาตนเองไม่งั้นสิ่งที่ทำมามันจะสูญเปล่า ดูแลตัวเองด้วยนะไว้เจอกันในสักวัน ถึงแม้อูซอนจะรู้อยู่แล้วว่าวันนี้ต้องมาถึง แต่พอเอาเข้าจริงๆเขาเสียใจมากนะครับเพราะว่าจองโดเปรียบเสมือนพี่ชายจริงๆเวลาผ่านไปตอนนี้ไอ้แพรกำลังนั่งฟังลูกน้องคนใหม่เม้ามอยเรื่องอูซอนที่จริงหมอนี่คือคนที่อูซอนต่อยหน้าตอนนั้นนะครับซึ่งเขากำลังสาธยายว่าอูซอนเก่งยังไงและเจออะไรมาทางฝั่งไอ้แพรที่ได้ยินก็เริ่มสนใจล่ะครับมันก็เลยสั่งให้เล่าอย่างละเอียดส่วนทางด้านพี่จองตอนนี้เขาถูกปล่อยตัวออกมาซึ่งพี่แกรู้เรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะครับแกเลยมาดูสีหน้าของลีวอนที่โดนเด็กใหม่เล่นสยับฝั่งลีวอนเลยพูดใส่ไฟไปว่าแกนั่นแหละระวังตัวให้ดีเด็กนั่นอยู่ห้องเดียวกับแกมันอาจจะแย่งตำแหน่งแกก็ได้นะกลับมาที่อูซอนตอนนี้เขากำลังกลับไปห้องเดิมนะครับซึ่งจังหวะนี้ฮันซองสร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อแยกผู้คุมเพราะมันต้องการเข้ามาท้าสู้อูซอนเป็นการส่วนตัวว่าไงถ้าแกชนะฉันได้ฉันจะทำตามที่แกพูดอีกห้าวันเจอกันโอเค อูซอนไม่มีทางเลือกก็เลยรับคำท้านะครับและเขาขอสู้ตอนนี้จะได้จบไวๆฝั่งฮันซองเลยพูดขึ้นว่าพอสู้เป็นขึ้นมาก็ห้าวเลยเหรอไอ้หนูครูไม่สอนเลยว่าห้ามประมาทคู่แข่งพูดจบพี่แกเลยใช้ลูกเตะดิจิตอลฟาดก้านคออูซอนบอกเลยว่าเจอท่านี้เข้าไปอูซอนล้มทั้งยืนและนี่คือสาเหตุที่เขาให้เวลาห้าวันเพราะเขาไม่อยากชนะง่ายๆส่วนทางด้านพี่จองตอนนี้พี่แกกำลังหมกมุ่นกับความสะอาดนะครับเพราะเขาเป็นคนเจ้าระเบียบฝุดๆและพอได้เจออูซอนเขาก็เลยถามไปว่านายคือคนที่เขาล่ำลือสินะนายคิดจะมาแทนฉันงั้นเหรอทางฝั่งอูซอนก็ปฏิเสธนะครับเพราะเขาไม่เคยสนใจอะไรแบบนี้ สรุปคือไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนเวลาผ่านไปห้าวันทางด้านฮันซองมา standby เพื่อรอสู้กับอูซอนแต่ว่าฝั่งอูซอนมีคนมาเยี่ยมจึงทำให้เขามาช้าซึ่งคนที่มาคือไอ้แพรสาเหตุที่มาไม่มีอะไรนะครับมันแค่อยากมาดูว่าอูซอนเป็นไงหลังได้ต่อยหน้าคนและมันยังย้ำเตือนด้วยนะว่ามันจะเฝ้ารอหลังอูซอนพ้นโทษออกไปจากนั้นอูซอนมาหาพวกฮันซองตามตกลงและพอเจอกันทั้งสองก็เลยเริ่มสู้กันอย่างดุเดือดแรกๆก็พอสูสีคู่คี่นะครับแต่หลังๆฮันซองได้เปรียบเพราะหมอนี่ใช้เท้าเก่งมากพอเห็นว่าฮันซองถนัดเรื่องใช้เท้าเขาก็เลยทำการเจาะยางให้เขาขาอ่อนละทวยและพอได้จังหวะเขาก็พุ่งเข้ามารัดคอเพื่อให้หมอนี่ยอมแพ้ไปซะแต่ด้วยความดื้อดึงของฮันซองมันไม่ยอมแพ้นะครับโชคดีที่ว่าผู้คุมเข้ามาเจอซะก่อนไม่งั้นล่ะก็ฮันซองตาเลือกแน่ หลังโดนจับแยกครั้งเดียวอูซอนก็ยังฝึกต่อไปนะครับเพราะเขารู้ดีว่าตัวเองแกร่งไม่พอและเมื่อวันเวลาผ่านไปหลังได้กลับห้องพี่จองก็เลยชวนทุกคนมาคุยด้วยและสิ่งที่เขาอยากคุยคือเขาอยากให้แต่ละคนสงบศึกและอยู่ด้วยกันอย่างสันติถึงแม้พี่จองสู้เก่งแต่แกก็ไม่ได้ชอบอะไรแบบนี้นะครับเพราะเขารู้ดีว่ามันไร้สาระทางด้านอูซอนขอร้องเช่นกันนะครับเพราะเขาเบื่อที่ต้องมาต่อยตีอยู่ด้วยกันอย่างสงบแบบนั้นใช้ชีวิตง่ายกว่าไม่ใช่เหรอทางฝั่งฮันซองก็ยอมรับข้อตกลงนะครับเพราะเขารับปากแล้วว่าจะทำตามถ้าแพ้ในเมื่อแต่ละคนเห็นตรงกันแบบนี้ลีวอนก็เลยยอมเช่นกันพวกเขาเริ่มใช้ชีวิตอย่างปกติสุขและนี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของความสงบ วันเวลาผ่านไปอูซอนก็ถูกปล่อยตัวนะครับแน่นอนว่าการที่เข้ามาในนี้ไม่ใช่เรื่องที่ดีแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ได้หลายอย่างกลับไปเช่นกันและเมื่อออกมาคนที่รออยู่ไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นคือไอ้แพรอูซอนที่เห็นว่าหมอนี่กัดไม่เลิกเขาเลยลองถามก่อนสู้นะว่าที่ผ่านมาทำไมแกถึงเอาแต่แกล้งเขาเรียกว่าแกล้งไหมก็นั่นแหละเพราะว่าฉันอ่อนแอเหรอหรือว่าแกมีปมมึงขาดความอบอุ่นเหรอทางด้านไอ้แพรมันก็ขำและพูดว่าไม่รู้สิรู้แค่ว่ามันสะใจดีว่ะพอพูดจบทั้งสองก็เลยวิ่งใส่นัวงัดวิชามาสู้กันแต่ถึงอย่างนั้นไอ้แพรเหนือกว่านะครับพอหมอนี่มีพรสวรรค์เรื่องต่อยตีจริงอยู่ที่คนมีพรสวรรค์จะเหนือกว่าแต่ด้วยความมุ่งมั่นและถึกทนของอูซอนเขาก็พยายามสุดความสามารถแล้วใช้วิชาที่เรียนมากระแทกใส่หน้าไอ้แพรบอกเลยว่าเจอชุดนี้เข้าไปไอ้แพรถึงกับร้องอะเฮือจากนั้นทั้งสองก็ใส่นัวแลกคนละหมัดแม่นๆแต่ทว่าคราวนี้อูซอนได้เปรียบเพราะว่าไอ้แพร ใจเสาะสู้ไม่ไหวอูซอนเลยยอมปล่อยไป โดนอ่อนให้แบบนี้มันทำให้ลูกแพ้ศูนย์มากนะครับแต่ถึงอย่างนั้นอูซอนก็ไม่สนอะไรเพราะว่าแค่นี้มันก็มากเกินพอ หลายวันผ่านไปตอนนี้อูซอนมาเยี่ยมจองโดนะครับซึ่งคำแรกที่เขาพูดคือพี่บอกว่าฉลามไม่มีครีบแถมขยับตัวตลอดเวลาใช่ไหม แต่เท่าที่ผมไปดูมาในอควาเรียมมันมีครีบนะแล้วก็ไม่ค่อยขยับตัวด้วยฝั่งจองโดได้ยินแบบนี้ก็พูดไม่ออกล่ะครับเขาเลยแถไปว่าเฮ้ยไอตัวนั้นน่ะมันตายไปแล้ว เนาะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ แล้วเจอกัน